เดี๋ยวทุกคนและตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะเข้าไปในปาร์ตี้อัปเดตแล้วนะอืมรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นอัปเดตแรกของปีนี้เลยนะครับ เป็นอัปเดตที่บอกว่าหิมะละลายแล้วเอ้ยอันนี้ต้องดีใจแล้วว่ะทุกคนเพราะว่า หิมะละลายแสดงว่า biome ลาวาเนี่ยกลับมาแล้ว biome ที่ผมรักที่สุด biome ลาวาแล้วเดี๋ยวผมไปทำคลิป biome ลาวาเล่นดีกว่า มีหลายตัวมากเลยที่ผมอยากจะเอาไปเล่นใน biome ลาวาเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปเจอกันในเกมดีกว่านะครับเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เวลาเนี่ยเขาดาวเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วผมเข้าไปอยู่ในเกมเลยดีกว่านะครับเจอกันเอาละตอนนี้เรามาอยู่กันในปาร์ตี้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวผมโยนของทิ้งเหมือนเดิม ไปเลยไปเลยไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ โอ้ พอมันขาวๆแล้วมันมองยากเหลือเกิน ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ รอบนี้แปลกแล้วทุกคนฟอเล็กมาเป็นคนเปิด ปกติจะเป็นแคลกี้โฟนี่ที่เป็นคนอ่าพิมพ์เปิดไม่ค่อยได้เห็นเขาพิมพ์เลยคนนี้ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะมีวันที่ดีในวันปีใหม่ โอ้โอ้โอ้ถังน้ำมัน เสกมาเพียบ เดี๋ยวเสกของให้เพิ่ม ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนรู้ไปแล้วและครั้งนี้เนี่ยเราจะไม่เสกเลื่อนแอดมินให้ เพราะว่าพวกคุณเนี่ยชอบไถ่เลื่อนออกไปตก map กัน อุ้ยอะไรเนี่ย วิววิว สัปดาห์นี้น่าจะไม่มีของใหม่นะทุกคนผมรู้สึกว่าจะไม่มีของใหม่หรือเปล่าสัปดาห์นี้เนี่ยเรามีปาร์ตี้สุดพิเศษกันไม่มีแคลกกี้โฟนั่นก็แปลว่าพวกเราเนี่ยสามารถทำอะไรก็ได้ที่เราต้องการผมเดาถูกจริงๆด้วยว่ารอบนี้เนี่ยไม่มีแคลกกี้โฟ เพราะว่าไม่เห็นเขามาเป็นคนพูดเปิดเนาะ อุ้ยถุงยักษ์ถุงยักษ์เฮ้ย แสดงว่าเริ่มเสกของสุดโหดตั้งแต่ต้นเกมเลยแน่นอนโอ้โหโอ้โหเสกไม่หยุดเสกไม่หยุดเอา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 เสกต่อเสกต่อเสกต่อ อ้าว ไม่เสกแล้วเหรอ อยู่ๆก็หยุดเอ้าเดี๋ยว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 เฮ้ยอยู่ๆก็เสกเพชร <laughs> อยู่ๆก็เสกเพชรเลยเหรอตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยนะอ่ะได้ มาเสกก็เสกเสกก็เก็บ เสกผมก็เก็บ อะไรอะ ยกเว้น ยกเว้นอะไรสักอย่างนั่นแหละมันโดนบังอยู่แป๊บนึง ยกเว้นเพชรละมั้ง อ้าวเดี๋ยว อ่านไม่ทันมันโดนตัวหนังสือบังอยู่ อุ้ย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 อะไรอะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นก่อน ใจเย็นก่อนพี่ชาย โอ้เสกมาให้กี่อันเนี่ยเขาเสกมาให้กี่อัน โอ้โหเยอะจัดเยอะจัดเยอะจัด อันนี้คือผมกดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะเพราะว่า หยุดเล่นไปเกือบสัปดาห์เลยหยุดเล่นไปเกือบหนึ่งอาทิตย์อะทุกคน อาจจะเห็นผมลงคลิปทุกวันแต่ว่าผมผมทำคลิปเตรียมไว้คลิปดองครับคลิปดองหลังๆมานี้นอกจากเมนแรกแล้วก็จะมีเมนที่ถามว่าอันนี้คลิปดองหรือเปล่า มีบางคนบอกว่าอยากจะได้โลไลออดชิลสิบอัน เอามาทำไมนะ และสัปดาห์นี้เราจะไปให้สุดเพราะฉะนั้นเราจะเสกให้ เราได้โล่มาสิบอันแล้วทุกคน <laughs> เอาเรื่องจาดเอามาทำไมเนี่ยโล่ ไม่รู้มาทำไมผมตั้งตั้งเป็นป้อมปราการ ตั้งเป็นป้อมปราการ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  อ้าวแล้วผมเก็บได้อันเดียวไง ผมเก็บไฟฉายได้อันเดียวครับ ไฟฉายแอดมินห้าอัน เขาบ้าไปแล้ว อุ้ยกล่องเพชรก็มากล่องเพชรก็มาทุกคน อือหือ ผมตั้งกำแพงโล่กำแพงโล่อุ้ยทำไมมันสั่นไม่หยุด กี่กล่องเนี่ย กี่กล่องไม่รู้เดี๋ยวไปค่อยเดี๋ยวค่อยไปนับแล้วกันนะขอตั้งกำแพงโล่ก่อน เรียบร้อยกำแพงโล่ กล่องแรก ได้ลูกซองครับทุกคน พวกคุณเนี่ยอยากได้ขวานแอดมินกันเท่าไหร่ กล่องที่สองได้ชุดเกราะครับชุดเกราะทุกคน กล่องที่สามได้อะไรเอ่ย เอ้ยคุณนายกล่องที่สี่ล่ะ กล่องที่สี่ โล่ เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเปิดกล่องดูเปิดกล่องดูใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ <laughs> ในขวานแอดมินมาหกอัน กล่องที่ห้าเราได้ เลื่อย อันนี้อาจจะเป็นที่เขาตั้งไว้หรือเปล่าว่าให้ทุกกล่องเนี่ยมันสปาวมาโดยที่ของแต่ละอย่างเนี่ยมันจะไม่ซ้ำกัน อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะหรือว่าดวงผมดีอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ยอุ้ยใจเย็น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 เก็บของไม่ทันใจเย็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 นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นก่อนใจร่มๆค่อยๆพูดค่อยๆจา คือคือไม่ใช่อะไรหรอกนะของพวกนี้เนี่ยผมไม่สนใจหรอกนะแต่ที่ปัญหาเลยก็คือ มันรกครับทุกคน เวลาเพชรตกลงมาเนี่ยผมอาจจะมองข้ามไปไงอาจจะมองไม่เห็นแบบเผื่อมันบังเพชรอ่ะอืมโอเค เรามาวางป้อมปืนกันเถอะพวกนั้นเนี่ยแล้วมาดูกันดีกว่าว่าป้อมปืนพวกนั้นเนี่ยมันสู้กับแครอทได้หรือเปล่าอย่าบอกนะ ว่าเขาจะ เสกอัลฟาแครอทมาอีกแล้วอย่างนั้นเหรอผมจะตั้งไว้อย่างนี้ อ้าวมีป้อมปืนอยู่อันเดียว อ้าวแล้วเหล็กเราก็ใช้ไปแล้วดิเหล็กเราใช้ไปแล้วทุกคน เหล็กเราใช้ไปแล้ว หวังว่าพวกคุณเนี่ยจะวางป้อมปืนไว้ถูกมุมนะอ่านี่ไงเขาเสกเหล็กให้แล้ว ของดีของดีของดี อุ้ยกีวีกี่ตัวเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ใจเย็นนะ นี่เราคราฟเลยเราครับป้อมปืนเยอะๆเลยรัวๆแล้วเราวาง แล้วเราวางอีกทีหนึ่ง และเราวางไม่ได้แล้วเราวางไม่ได้แล้วตอนนี้ของเต็ม ถามว่าผมกลัวแครอทไหมไม่กลัวครับเพราะว่าผมมีสิ่งนี้อยู่ นี่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะโดดขึ้นไปบนเสา ปึ๊บปึ๊บอ้าวโดดไม่ได้แล้วติด ทุกคนเนี่ยวางป้อมปืนแล้วหรือยัง พวกคุณเนี่ยสามารถ craft เพิ่มได้ที่โต๊ะ craft นะ ผมเนี่ยมีแผนที่สุดจะ genius สุดๆไปเลยครับทุกคน คือผมจะหลบอยู่ตรงนี้ แครอทมาผมก็จะโดด โดด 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 <laughs> โอเค หวังว่าป้อมปืนของพวกคุณเนี่ยจะถูกวางแล้ว และนี่ก็คืออัลฟาแครอท <laughs> ทุกคน เป็นไง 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 โอ้โห ผมนี่โคตร genius เห็นเปล่า ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ผมแค่ยืนอยู่ข้างบนนี้ อัลฟาแครอทตายแล้ว เฮ้ย ผมยังไม่ทันทำอะไรเลย อัลฟาแครอทตายแล้ว มันเกิดจากการคิดมาอย่างดี อ่ะ มา เดี๋ยวเรา craft กระสุนเยอะๆเลย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็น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 เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเออไม่เป็นไรป้อมปืนเรายิงอยู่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 กระสุนหมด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 ไม่เป็นไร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 ครับครับกระสุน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 อ้าวใจเย็นใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนผมคาบกระสุนอยู่ผมคาบกระสุนอยู่เออตายอีกแล้วตายบ่อยมากเอากระสุนใส่เอากระสุนใส่ปืนเอากระสุนใส่ปืน <laughs> ทำอะไรผมไม่ได้หรอกคุณจะทำอะไรผมไม่ได้หรอกนะคุณแครอทเพราะว่าผมเนี่ยตั้งป้อมปืนไว้หมดแล้วอะนะเพียงแค่ขวานอันเล็กๆของคุณนี่มันทำอะไรผมไม่ได้หรอกนะหวังว่าพวกคุณเนี่ยจะบอกลากับไบโอมหิมะกันแล้วเฮ้ยอะไรอะ alien shotgun สามอันว้าวอุ้ยอุ้ยอะไรอะโอ้โหเสกมาตามทางเสกมาไม่หยุด admin gun alien shotgun admin gun อืมวางไว้เลยเยอะจัดเดี๋ยวผมกองกองไว้ดีกว่าเอาถ่ายปกคลิปเลยจบเออถ่ายปกคลิปดีกว่านี่เลยขวานแอดมินอ้าวขวานแอดมินโยนไม่ได้อะไรอะ Watch Tower เฮ้ยเฮ้ยทุกคนหอนี้นี่ไม่ได้เห็นนานแล้วนะเนี่ยมันเป็นหอที่ไม่เคยมีอยู่ในเกมแล้วทุกคนแต่ว่ามันเคยเข้ามาในปาร์ตี้อัปเดตก่อนหน้านี้รอบหนึ่งแล้วทุกคนเขาบอกว่ามันเป็นอ่าบูปินที่ไม่เคยจะใส่เข้ามาในเกมเลยแต่ว่าในอนาคตเนี่ยไม่แน่ผมว่าถ้ามันมีในเกมเนี่ยก็ดีนะเพราะว่ามันดูดิมันสวยอะอันนี้เนี่ยมันแต่งบ้านได้เนาะแล้วก็ผมบอกได้เลยว่าถ้ามีอะมันก็ค่อนข้างโกงเนาะเขาก็เลยน่าจะไม่ใส่มาเพราะว่ามันโกงนั่นแหละคือถ้าถามว่าโกงยังไงก็คือเดี๋ยวผมทำให้ดูนี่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 เดี๋ยวผมทำให้ดูทุกคนคือมันสามารถทำให้พวกศัตรูเนี่ยติดอยู่ข้างล่างได้เนาะพวกเอาเวลาพวกลัทธิมาบุกฐานอะไรเงี้ยมันก็จะเดินอยู่ตรงอ่ามันจะบอกว่าไงดีเวลาลัทธิมันมาบุกฐานเนี่ยมันก็จะไม่ได้ปีนบันไดขึ้นมาเนาะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้อยู่ตรงบันไดแล้วก็คือมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนี่นี่เดี๋ยวผมลากให้ดู ฝนเพชรเนี่ยจะมาอีกห้านาที นี่ทุกคนเดี๋ยวผมลากให้ดูจะเป็นอย่างนี้ นี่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 อ่ะ อ่ะผมปาเลยผมปาเลยอ่ะให้มันเข้ามา นี่ทุกคนเราก็แค่หลบตรงนี้ใช่ไหม แค่เนี้ยพวกลัทธิเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่าง อันนี้มันปีนขึ้นมาได้เพราะมันต่อตัวมา นี่ทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดว่าลัทธิเนี่ยมันมาบุกจากฝั่งเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเด้งมาเด้งมาถ้ามันแบบถ้าแบบมันมาบุกจากฝั่งนี้หรือว่าฝั่งนี้หรือว่าฝั่งนี้เนี่ย เวลามันเห็นเราอ่ะมันก็จะเดินลงมากองกันอยู่ข้างล่างแล้วทุกคน บอกได้เลยว่าถ้ามี ถ้ามีอันเนี้ยเนี่ย บอกได้เลยว่าถ้ามีหอนี้เนี่ยโคตรโกง โอเคเดี๋ยวเราเสก เลื่อนแอดมินให้ หลังจากที่เราเนี่ยเสกเพชรแล้วเนาะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกมคุณพังก็ไม่ใช่ปัญหาแล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหเสกเด็กมากี่คนเนี่ย โอเคฉันคิดว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาที่จะเสกเพชรแล้วเนาะก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะกลับไปที่แคมป์ไฟนะ มาแล้วเพชร เพชรของผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีเพิ่ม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  ผมก็ไม่ได้นับด้วยดีว่าตอนเข้ามาเนี่ยมีเพชรเท่าไหร่ โอเคตอนนี้เนี่ยคุณสามารถเล่นเลื่อนไปให้สุดขอบของแมปได้แล้วพวกเราเนี่ยหวังว่าพวกคุณเนี่ยจะมีวันปีใหม่ที่ดีนะแล้วก็แล้วก็ไปดูไบโอมเก่าๆหลังจากนี้ด้วย เอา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 เสกใครไม่หยุดนี่ไง เลื่อนแอดมินเลื่อนแอดมินทุกคนเลื่อนแอดมิน <laughs> เลื่อนแอดมินเลื่อนแอดมิน เอาล่ะได้เวลาลองเลื่อนแอดมินแล้ว รอบที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้เล่นเพราะว่าผมไม่รู้เนี่ยว่ามันเป็นบูปิน แบบนี้ <laughs> ผมก็เลยปล่อยๆทิ้งไปเนาะไม่ได้วางมาเราลองดูดีกว่าเห็นเขาบอกว่ามันเร็วแรงแล้วก็ทะลุนรกทะลุ map ไปเลย เรามาดูดีกว่าว่ามันจะทะลุได้ขนาดไหน อุ้ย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 เดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหใจเย็นโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> อุ้ยมันเร็วจริงมันเร็วจริงมันเร็วจริงเดี๋ยวขอโดดออกก่อน ขอเวลาออกดูนู่นนู่นทุกคนทุกคน ตรงนู้นเนี่ย map ยังไม่โหลดเรามาดูกันดีกว่าว่าความเร็วของเลื่อนแอดมิน กับความเร็วในการโหลด map ของผมเนี่ยอันไหนเนี่ยจะเร็วกว่ากัน ไปเลยโอ้ เอา map ผมยังโหลดเร็วอยู่นะ map ผมยังโหลดเร็วอยู่นะเฮ้ย map ผมยังโหลดเร็วอยู่นะ เฮ้ย map ผมโหลดเร็วนะ map ผมโหลดเร็วนะอ้าวเรียบร้อย map ผมโหลดเร็วกว่าดิทุกคน โอ้โหนู่นนู่นนู่นตรงนู้นตรงนี้ยังไม่เปิดตรงนี้โอ้เอาเอาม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 า มาผมผมอยากตก map ผมอยากตก map ผมอยากตก map โอ้โหโอ้โห หมาป่าเกิดไม่ทัน map เบิบอะไรก็โหลดไม่ทัน <laughs> ผมอยากตก map ครับ เอ้ยอุ้ยจ่อเอาเอ้าเมื่อกี้มันจะตกแล้วโอ้โหแสดงว่าโหลดทันโหลดทันอยู่ยังโหลดทันอยู่ยังโหลดทันอยู่ยังโหลดทันอยู่โอ้โหยังโหลดทันอันนี้ยังโหลดทันโอ้โอ้โอ้ มามาอันนี้โหลดทันโอ้โหยังโหลดทันโอ้โหทุกคน ผมอยากลองตก map ดูอะ สรุปแล้วผมไม่ได้ประสบการณ์ตก map หรออะไรครับเนี่ยก็ตอนนี้เนี่ยอัปเดตก็หมดแล้วนะครับทุกคนเอาเป็นว่าเราไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ